ถ้าคุณทำธุรกิจนะคะแล้วอยากจะ มียอดขายบนโลกออนไลน์นะคะ สิ่งหนึ่งนะที่คุณจะต้องใส่ใจเลยก็คือ กลไกทั้งหมดในการทำออนไลน์นะคะ คุณเจ้าของจะต้องเป็นคนที่รู้เรื่องที่สุด และต้องเป็นคน manage จัดการนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในร่องในรอยนะคะ อย่าฝากความหวังไว้กับเอเจนซี่อย่าฝากความหวังไว้กับคนดูแลเพจนะคะ เพราะจริงๆ หน้าร้านออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าร้านของคุณที่สำคัญไม่แพ้กับหน้าร้านบนโลกออฟไลน์เลยจริงๆค่ะ เพราะหน้าร้านออนไลน์นะคะ ถ้าคุณ manage ให้ดี ยอดขาย หักลบกับต้นทุนนะคะ จะบอกว่าได้กำไรมากกว่าหน้าร้านออฟไลน์อีกค่ะ แต่ว่าคุณเองต้องเป็นคนที่รู้เรื่องแล้วก็ manage จัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากอยากฝากกันไว้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามจอยรินไว้นะคะ มีเทคนิคดีๆ มาเตือนและมาบอกกัน